สวัสดีครับทุกคนที่ติดตามน้องเพชรนะครับ วันนี้น้องเพชรก็จะพามาทำราดหน้านะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้มัดผมเพราะว่าเพิ่งสระผมนะครับอะไรเงี้ยครับตอนนี้ผมก็ต้มน้ำไว้แล้วผัดผักไว้แล้ว เตรียมเส้นไว้แล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็รอแค่น้ำซุปเดือดเท่านั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูน้ำซุปนะครับ นี่ครับน้ำซุปผมต้มไว้ในหม้อนะครับ
พี่ยันจ๋า ญาดาทำถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
อันนี้เป็น ราดหน้าแต้จิ๋วนะครับราดหน้าแต้จิ๋วสูตรของน้องเพชรเองนะครับ
ที่พาตัวเพชรมาสกัดพี่ยันเช่นนี้ พี่ยันจ๋า
ซึ่งสิ่งที่จะต้องม
ญาดามั่นีใจว่าได้ทำถูกแล้วจ้ะ
นะครับสิ่งที่น้องเพชรจะต้องมีก็คือ
ชีวิตของญาดาไม่มีค่า
โครงกระดูกหมูอันนี้สั่ง
ไม่มีความหมายสำหรับใครอีกแล้ว
จาก butcher
มีแต่จะเป็นเพียงความสูญความเสียความเจริญของคนอื่นเขา
หมู่บ้านข้างๆนะครับก็มาส่ง น้องเพชรก็มาหั่นนะครับ
ญาดาเป็นภาระของพี่ยันมานานแล้ว
แล้วก็
ควรที่ญาดาจะพาตัวเองไปให้พ้น
เส้นแล้วก็แป้งมันนะครับแป้งมันน้องเพชรผสมกับน้ำแล้วนะครับ
ญาดาทนไม่ได้หรอกจ้ะ ที่จะเผชิญหน้ากับใครคนใดคนหนึ่ง
แล้วก็มี
ภายในสกุลพลอยเพชร
น้ำตาลหญ้าหวานนะครับ
ให้ญาดาหลีกหนีหน้าเสียไปตามตัวลำพังเลยจ้ะพี่ยัน
น้ำตาลหญ้าหวานกับเกลือน้ำมันหอยน้องเพชรใส่ลงไปในน้ำซุปแล้วนะครับ ส่วน
มันเหนื่อยเหลือเกิน
พวก น้ำมันหอยน้ำตาลหญ้าหวานเกลือน้องเพชรจะไม่โชว์นะครับ
เหนื่อยซะจนแทบว่า จะหายใจไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นการโฆษณามันจะผิดกฎของทาง
ในตาก็ เออ
YouTube นะครับ
ทำไม มันถึงรู้สึก
แล้วนี่นะครับก็มี
เหมือนแผ่นดินที่เดินอยู่มันโก
ผักคะน้านะครับผักคะน้า
ง ในตาพร่ามัว
น้องเพชรผัดกับกระเทียมแล้วก็
ช้ำมากไม่รู้
เต้าเจี้ยวเรียบร้อยแล้วครับ
ยาดา ยาดาเป็นอะไรไป
อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ
วาระสุดท้ายมันมาถึงยาดาแล้วงั้นเหรอ
ไม่มีใครร้องไห้ในนี่หรอกครับพอดีว่าน้องเพชรกำลังฟังละครวิทยุอยู่ ก็จะมีเสียงเจี๊ยวจ้าวเล็กน้อยนะครับ พอดีว่าชีวิตน้องเพชรกับละครวิทยุเป็นของคู่กันนะครับขาดกันไม่ได้เลย น้องเพชรก็ติดมากๆ สำหรับน้องเพชรนะครับ
ท่านกำลังฟัง ขวัญดา
น้องเพชรชิม
จากคณะเกศทิพย์
เต้าเจี้ยวไปแล้ว นะครับชิม เต้าเจี้ยวไปแล้วมันยังไม่เค็มเต้าเจี้ยวที่น้องเพชรผัดกับผักนะครับ น้องเพชรก็จะปรุงรสน้ำซุปให้อร่อยอีกสักนิดนึง ตอนนี้น้องเพชรต้องมาเปิดเพลงนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาโฆษณาแต่สถานีนี้เนี่ยกว่าจะได้ฟังละครอีกทีก็อีก2 ชั่วโมงข้างหน้าครับเพราะสปอนเซอร์เขาเยอะมากครับก็เป็นวิทยุชุมชน นะครับ น้องเพชรก็จะชิม น้ำซุปนะครับ ตอนนี้น้ำซุปหอมมากนะครับ จะปรุงให้รสอร่อยก่อนนะครับ ตอนนี้รสชาติทุกอย่างได้แล้วนะครับน้องเพชรก็จะเหยาะน้ำมันหอยเพื่อให้หอมๆเล็กน้อย พอแล้ว น้ำมันหอยก็จะมีกลิ่นหอมนะครับ อันนี้เป็น ราดหน้าแบบแต้จิ๋วนะครับ อร่อยแล้วทุกอย่างเลย มันก็จะใส่โครงกระดูกหมูลงไปนะครับ ไม่ใช่ไอ ซี่โครงหมูเขาเรียกว่าอ๋อกระดูกแก้วนะครับ กระดูกแก้ว แล้วน้องเพชรก็จะใส่ผักลงไปนะครับ แต่น้องเพชรจะเผื่อรสเอาไว้สักนิดนึงเวลาไอ้น้องเพชรปรุงนะครับ เพราะว่าไอ้ น้องเพชรเอาผักเนี่ยไปผัดกับเต้าเจี้ยวกับกระเทียมเจียวแล้วนะครับ มันก็จะมีไอ้ความเค็มอยู่ในนี้มาระดับหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยนะครับ นี่เป็นราดหน้าแบบ สไตล์แต้จิ๋วนะครับ เดี๋ยวเราไปก็จะเทลงให้หมดเลยนะครับ ทีนี้น้องเพชรก็จะเก็บจานให้เรียบร้อยนะครับ
อาจมีใจคนละดวง ต่างเจ็บอยู่คนละสวง ไม่ห่วงถ้ามีสัก ขอบฟ้า แม้จะคนละ
ที่เมืองเพชรจะชิมอีกทีนะครับ
ห่างไกลกันมากแต่ก็ฟ้าเดียวกัน
ทีนี้รสชาติก็ได้ที่แล้วครับ
ผูกใจรักมันสองดวงให้เป็นดวงเดียว
แต่รสชาติยังอ่อนไปนิดนึงเพชรจะเติมสักเล็กน้อย เติมเกลือลงไปนิดน้ำตาลหน่อย
คือผู้ชาย แต่ไปรู้ว่าถูกผู้หญิงตัดรัก ก็เลยสงสารเสียจังอยากคงความลุ่มจน
ทีนี้ได้แล้วจริงๆไม่ต้องเติมอะไรอีกแล้ว เก็บพวกนี้หมดเลยเก็บเครื่องปรุงหมดเลย
ตาเก๋ชวนฝันใฝ่ ตอนนี้ไม่ว่าจะยิ้มกับใคร
นี่น้องเพชรก็จะใส่แป้งมันนะครับ
แล้วถอนใจใหญ่ เผลอใจเป็นสุขจริง อยากเป็นเพื่อนปลอบยามเหงา
เพชรก็ต้องคนแป้งมันเล็กน้อยเพราะแป้งมันนอนก้นนะครับ
ใช่จะหวัง เป็นผู้ เพราะว่าใจจริง สงสารเขาเป็นยิ่งนัก แต่ พอเขามาเคียงคู่ กลับ ใจฉันไม่รู้จัก แต่ไฉนจึงเกิดมันไส้ยิ่งนัก แต่ไปร้อง
นี่ครับทีนี้น้องเพชรก็จะค่อยๆคนแป้งนะครับ แป้งน้องเพชรเริ่มคนได้แล้วน้องเพชรก็จะเทใส่ลงไปในหม้อนะครับ ทีนี้แป้งราดหน้าน้องเพชรจะไม่เทลงไปทีเดียวนะครับน้องเพชรจะกะเอาความเหนียวไม่ให้เหนียวมากจนเกินไป ไม่ให้ ถึงขั้นว่าเจือจางมากจนเกินไปนะครับ น้องเพชรกำลังเทแป้งมันใส่ลงไป ในน้ำซุปราดหน้าอยู่นะครับ แต่คาดว่าน้ำราดหน้านี่คงจะต้องเติมอีกสักนิดนึงนะครับให้มัน ข้นระดับหนึ่งตอนนี้ก็เริ่มข้นแล้วนะครับ
ไส้ยิ่งนัก แอบไปร้องไห้เสียงหนัก รักเขาหรืออย่างไร
อันนี้ก็หอมน้ำซุปมากนะครับ น้ำซุปนี่เป็นน้ำซุปต้มกระดูกหมูนะครับ ต้มไว้ตั้งแต่เมื่อวานประมาณ2-3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะค่อยๆเทนะครับ
ดีกว่าหยิบยก ไปให้
เราจะค่อยๆเทนะครับ
รักเอาไว้ในใจ
นี่ครับ
เก็บ เอาไว้ดีกว่า ไม่เสื่อมราคา น้ำตาไม่นอง ถ้ารัก
ทีนี้ก็เริ่มเหนียวได้ที่แล้วนะครับ
อย่าทำเป็นลองให้ใคร เอาความรัก ไปบอกกับใคร
ค่อยๆใส่แป้งลงไปนะครับ น้องเพชรจะค่อยๆใส่แป้งลงไป
จะเสียเวลา หัวใจ ถ้าความรัก สูงยิ่งเพียงใด ควรเก็บเอาไว้ ให้คนที่ เช่นฉันเคยช้ำมาก่อน จึงฝากคำสอนไว้เตือนสตรี ว่าแล้วไม่แคล้วราคี
ตอนนี้น้ำซุปน้ำราดหน้าก็หอมมากนะครับ แต่คาดว่าตอนนี้น่าจะพอได้แล้วนะครับ เพราะว่ามัน ตอนนี้ก็มีความ ข้นจากแป้งมันแล้วน้องเพชรก็จะปิดแก๊สนะครับ นี่ครับ น้ำราดหน้าน้องเพชรก็ได้ที่แล้วนะครับ
เอาความรัก
ทีนี้น้องเพชรก็จะเสิร์ฟกินเลยนะครับ
ที่ไม่รู้ค่า จะเสียเวลา เสื่อมหัวใจ
เราไม่ต้องเตรียมตัวเก็บของให้เรียบร้อยก่อนตอนนี้ ครัวตอนแรกก็ดูสวยสวยแต่พอทำไปทำมานี่ชุลมุนมากเลยครับ เก็บให้เรียบร้อยเลย
คำสอนไว้เตือนสตรี ว่าแคล้วไม่แคล้วแล้วที คนเข้า
นี่คือราดหน้าของน้องเพชรนะครับ แต่คุณแม่เขาก็จะต้องกินเส้นน้อยๆเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า คุณแม่เขาแบบว่า เขาก็อายุ50แล้วเขากินแป้งไม่ได้มากนะครับ แต่น้องเพชรก็ยังอายุ20อยู่น้องเพชรก็ต้องกินพลังงานเยอะๆนะครับ อะไรเงี้ยครับ ตอนนี้น้ำซุปก็ได้ที่เลย ทั้งความข้นอะไร perfect หมด อะไรอย่างนี้นะครับ น้องเพชรก็กำลังเทอยู่นะครับ ไม่ใช่เทตักใส่ถ้วยนะครับ อันนี้ก็พอแล้ว เอาวางไว้ ครับ นี่ก็คือราดหน้าแต้จิ๋วสูตรของน้องเพชรนะครับ ตอนนี้น้องเพชรก็ทำเสร็จแล้ว น้องเพชรก็ขอลาคลิปแล้วนะครับ ก่อนลาคลิปน้องเพชรก็ขอ ให้ ส่งกำลังใจให้คนที่ติดตามน้องเพชรเพื่อนแม่ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยและมีความสุข สวัสดีครับ